สกุลเงินในปัจจุบันของโลกตอนนี้มันเป็นระบบลำดับชั้น เนาะ นะฮะมันจะมีเงินชั้นบน เงินชั้นบนเราเรียกเงินของโลกก็ได้เงินของโลกเนี่ยถ้าเอาตรงๆก็คือเป็นเงินที่ผลิตโดยธนาคารกลางของกลุ่มประเทศมหาอำนาจนะฮะยกตัวอย่างเช่น FED ยกตัวอย่าง ECB นะฮะ BOJ นะPOC อะไรพวกนี้นะฮะก็คือธนาคารกลางที่พูดง่ายๆคือสามารถเสกหนี้ขึ้นมาบนสมุดบัญชีแล้วก็พิมพ์เงินออกมาได้ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยหลายคน report กันว่าราคาข้าวของคือแบบเปลี่ยนรายวัน ซื้อไข่วันนี้ได้ไข่ราคาถูกกว่าซื้อไข่พรุ่งนี้ ในการวางแผนธุรกิจให้กับตัวเองวางแผนทางเศรษฐกิจให้กับตัวเองเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่เราถึงจะพักได้ถึงจะพอถึงจะสามารถมีความมั่นคงในชีวิตมันก็วางแผนยากขึ้นเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอยู่เมืองไทยคุณเก็บเงิน10ล้านได้วันนี้มันจะพอไหมอีก10ปีข้างหน้า เพราะเราก็ไม่รู้มันจะเฟ้อขนาดไหนหรือมันอาจจะเหลือหรือมันอาจจะไม่พอความมั่นใจและความมั่นคงมันจะไม่มี นะคือ Bitcoin มันอยู่ของมันอย่างเงี้ยแหละผมว่ามันแข่งกับการที่สกุลเงิน Fiat มันค่อยๆเสื่อมลงมากกว่า จริงมันมีแนวคิดอยู่อันหนึ่งว่า Bitcoin เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆในราคาในเชิงดอลลาร์ของมันจะนิ่ง ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าเรากำลังวัดราคา Bitcoin ในหน่วยของดอลลาร์ซึ่งถ้าหน่วยดอลลาร์มันอ่อนแอลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีตัวดอลลาร์เองจะผันผวนมากขึ้น ผลของการเสื่อมค่าของสกุลเงินเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสะท้อนด้วย Bitcoin Bitcoin มันมาทำหน้าที่เป็น reference point เป็นจุดอ้างอิงที่ทำให้เราเห็นชัดขึ้นเฉยๆถ้าตอบสั้นๆก็คือมองว่า ไม่จำเป็นต้องรอให้ Bitcoin ขึ้นก็ได้ถึงจะรู้สึก แค่เรามองไปว่าตอนนี้คนไม่มีลูกกันก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะส่วนราคาที่เป็นสกุลดอลลาร์นะคะที่เขา all time high ตามหลังสกุลอื่นๆมากพอสมควรนะคะเราก็เคยได้ยินว่าดอลลาร์นี่เสื่อมค่าลงเรื่อยๆจากนโยบายการเงินที่เขาทำจากการพิมพ์เงินมหาศาลของ FED นะคะกระแส de-dollarization ก็เยอะมากๆนะคะแต่ว่าเขาก็ยังดูแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลอื่นๆนะคะอาจารย์มองว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วฮะเพราะว่าสกุลเงินในปัจจุบันของโลกตอนนี้มันเป็นระบบลำดับชั้น เนาะ นะฮะมันจะมีเงินชั้นบน เงินชั้นบนเราเรียกเงินของโลกก็ได้เงินของโลกเนี่ย ถ้าเอาตรงๆก็คือเป็นเงินที่ผลิตโดยธนาคารกลางของกลุ่มประเทศมหาอำนาจนะฮะยกตัวอย่างเช่น FED ยกตัวอย่าง ECB นะฮะ BOJ นะ อะไรนะPOC อะไรพวกนี้นะฮะก็คือธนาคารกลางที่พูดง่ายๆคือสามารถเสกหนี้ขึ้นมาบนสมุดบัญชีแล้วก็พิมพ์เงินออกมาได้ผ่านการประชุมกันอย่างเคร่งเครียด ของคนในคณะกรรมการ10กว่าคนอะไรเงี้ยนะ คือเขาจะบอกว่ามันไม่ง่ายนะครับแต่จริงๆมันก็ง่ายมากๆคือมันไม่ได้มีต้นทุนอะไร สกุลเงินเหล่านี้มันเป็นสกุลเงินที่ทุกประเทศในโลกจำเป็นที่จะต้องนำไปใช้เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ นะฮะแล้วเงินสำรองระหว่างประเทศเนี่ยรวมกับหนี้สินของประเทศนี่แหละก็จะเป็นสินทรัพย์ให้ประเทศต่างๆใช้ในการผลิตเงินแล้วโลกเราอยู่ในลักษณะที่สกุลเงินทุกสกุลเนี่ยมัน free float ซึ่งกันและกันแปลว่าอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างแต่ละสกุลเงินเนี่ยมันเป็นอิสระซึ่งกันและกัน คราวนี้พอมันเป็นอิสระซึ่งกันและกันเนี่ยสิ่งที่มันจะกระทบอย่างทันทีเลยก็คือเรื่องของการนำเข้าการส่งออกนะฮะถ้าสมมติอเมริกา debase ค่าเงินตัวเองลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเงินในคลังของทุกประเทศที่ถือ US ดอลลาร์เอาไว้ในคลังก็มีมูลค่าลดลงด้วยเช่นกัน อันที่ 1 อันที่ 2 คือมันอาจจะลดลงช้ากว่า US ดอลลาร์เพราะถ้า US ดอลลาร์ debase อยู่อย่างเดียวแต่ยูโรไม่ได้ debase ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เพราะยูโร debase เร็วกว่า US ดอลลาร์อีกใช่ไหมนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดค่าเฉลี่ยมันอาจจะช้ากว่า พอมันช้ากว่าปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือสกุลเงินแข็งตัว พอแข็งตัวปุ๊บธุรกิจส่งออกกระทบ รัฐบาลก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหาตรงนี้นะก็ใช้การบริหารจัดการกองทุนต่างๆ เพื่อทำให้ ค่าเงินของเราลดลงพูดง่ายๆคือคงที่แล้วกัน เราต้องการแบบสมมติ 35 บาทคือ 35 บาทอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อให้มันคงที่ก็คือลงไปด้วยกัน หรือถ้าจะกระตุ้นส่งออกก็ต้องทำให้ลงเร็วกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเรามองมุมนี้เราจะเห็นว่าผมชอบใช้ศัพท์ของ ถ้าในคริปโตเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า stable coin แล้ว stable coin เนี่ยมันจะมี stable coin แบบหนึ่งที่เราเรียกว่า algorithmic stable coin คือตัวมันเองไม่ได้ back ด้วยอะไร แต่ว่า back ด้วยการซื้อขายสกุลเงินระหว่าง 2 สกุลเพื่อทำราคาใน 2 ตัว ให้อัตราแลกเปลี่ยนมันคงที่ สกุลเงินประจำชาติของเกือบทุกประเทศในโลกคือ algorithmic stable coin ของ US dollar นะฮะที่มีการ peg อัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้จุดใดจุดหนึ่ง แล้วเวลา algorithmic stable coin มันพังสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรณีที่เราเห็นในพวก hyperinflation ต่างๆ ทั้งหลาย เหมือนกับตอนที่เราได้เห็น simulation ไปแล้วตอนที่ Luna มีปัญหาขึ้นมา แล้วมันก็ spiral แล้วระเบิดทันที นะครับ
ค่ะทีนี้คือส่วนที่เราเห็นราคานะคะคืออีกไม่นานนะคะก็คงจะเห็นการแบบ all time high หรือว่าคือราคาก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะทีนี้สิ่งที่มันอาจจะเห็นชัดมากกว่านะคะก็คือ Bitcoin เนี่ยก็มีมูลค่าสูงขึ้นมากกว่ารอบที่ผ่านมาเรื่อยๆนะคะก็คือจะสูงสุดมากกว่าราคาที่เขาทำไว้ในจุดเดิมขึ้นมานะคะมันอาจจะสะท้อนว่า ส่วนที่ เคยมองถึงเรื่องปรัชญาเรื่องที่เงิน fiat ก็จะเสื่อมค่าลงเนี่ยมันก็คงจะเป็นความจริงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์มองยังไงบ้างกับสิ่งที่เป็นภาพความจริงที่มันจะชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆในรอบนี้ค่ะ
อืม มันไม่ค่อยสะท้อนที่ Bitcoin เท่าไหร่นะเท่าที่ผมมองนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะเกิดการรับรู้มากขึ้นโดยผู้คนมากกว่า อย่างเอาง่ายๆเลยในประเทศอังกฤษช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคืออังกฤษเนี่ยมีความสามารถในการรักษาให้คนไม่รู้สึกถึงอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเอาไว้ได้นานหลายทศวรรษ แต่ว่าหน้ากากตรงนั้นในที่สุดมันก็ต้องหลุดลงนะฮะเมื่อมันไม่สามารถที่จะตรึงแล้วก็สามารถใช้ subsidy ในการอัดฉีดทุกอย่างไว้ได้ต่อไป ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยหลายคน report กันว่าราคาข้าวของคือแบบเปลี่ยนรายวัน ซื้อไข่วันนี้ ได้ไข่ราคาถูกกว่าซื้อไข่พรุ่งนี้ นะฮะแล้วเวลาราคาของมันต้องเปลี่ยนเร็วเพราะว่าเงินมันเสื่อมค่าเร็วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนจะรู้สึกถึงการเสื่อมค่าแล้วเมื่อคนรู้สึกถึงการเสื่อมค่ามันยิ่งกระตุ้นให้คนเริ่มระแวงในตัวเงินนั้นมากขึ้นแล้วมันยิ่งเป็นผลที่มันเป็นวัฏจักรของมันเนาะนะมันก็จะทำให้เสื่อมค่าเร็ว นะครับ ประเทศอย่างญี่ปุ่นเองก็ประสบผลกระทบตัวนี้เหมือนกันนะฮะข้าวของแพงขึ้นผู้คนรายได้เท่าเดิมเลยมันเริ่มรู้สึกได้ ซึ่งพอรู้สึกได้ตรงนี้ในมุมมองการทำธุรกิจถ้าการตั้งราคาสินค้ามันต้องเปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนทุกอาทิตย์หรือเปลี่ยนทุกเดือนเนี่ยนะฮะการวางแผนธุรกิจไปในอนาคตมันทำยาก แม้กระทั่งการจะเก็บเงินมันก็ทำยากพอสมควร นะครับ ในการวางแผนธุรกิจให้กับตัวเองวางแผนทางเศรษฐกิจให้กับตัวเองเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่เราถึงจะพักได้ถึงจะพอถึงจะสามารถมีความมั่นคงในชีวิตมันก็วางแผนยากขึ้นเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอยู่เมืองไทยคุณเก็บเงิน10ล้านได้วันนี้มันจะพอไหมอีก10ปีข้างหน้า เพราะเราก็ไม่รู้มันจะเฟ้อขนาดไหนหรือมันอาจจะเหลือหรือมันอาจจะไม่พอความมั่นใจและความมั่นคงมันจะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยผลของการเสื่อมค่าของสกุลเงินเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องสะท้อนด้วย Bitcoin Bitcoin มันมาทำหน้าที่เป็น reference point เป็นจุดอ้างอิงที่ทำให้เราเห็นชัดขึ้นเฉยๆ แต่ว่าเห็นแค่นั้นอ่ะคนยังไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันนะผมว่าสิ่งที่จะทำให้คนเอ๊ะมากขึ้นก็คือ เมื่อเขาเริ่มรู้สึกมันในชีวิตประจำวันเมื่อระยะเวลาที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้นานแบบ5ปี10ปีเปลี่ยนทีนึงแต่มันเริ่มเปลี่ยนให้เห็นกันอาจจะเดือนต่อเดือนหรือว่าร้ายไปกว่านั้นคือวันต่อวัน นะครับ ซึ่งอันนี้ Bitcoin ไม่ต้องทำอะไร คือ Bitcoin อยู่เฉยๆนะสกุลเงินเหล่านี้มัน ค่อยๆแสดงจุดอ่อนตรงนี้ของมันออกมานะครับในยุโรปหลายๆประเทศ ยูโร all time high ไปก่อน US ดอลลาร์นะฮะอันนี้ชัดๆใช่ไหมยุโรปหลายๆประเทศก็เริ่มประสบปัญหาตรงนี้คนว่างงานก็เพิ่มขึ้นนะครับอัตราการเกิดก็ลดลงใช่ไหมความหวังของชุมชนของประชาชนก็ค่อยๆหายไป ประเทศก็ค่อยๆอ่อนแรงมันสะท้อนออกมา ในทุกแง่มุมของสังคมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็ถ้าตอบสั้นๆก็คือมองว่า ไม่จำเป็นต้องรอให้ Bitcoin ขึ้นก็ได้ถึงจะรู้สึก แค่เรามองไปว่าตอนนี้คนไม่มีลูกกันก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่า มันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าคือถ้าเรามองว่า Bitcoin จะเป็นสกุลเงินมันก็มีความแปรปรวนแล้วก็ผันผวนสูงมากเหมือนกันนะคะคือในช่วงนี้เนี่ยโอเคเราก็เห็นราคาเขาปรับเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าทุกๆครั้งที่เป็น cycle ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะก็จะเกิดการปรับฐานแบบรุนแรงโอเคเขาจะวิ่งกลับมาในจุดที่เป็นจุดสูงสุดใหม่อย่างที่เราเห็นว่าโอเคหลักฐานก็ชัดเจนในช่วง4รอบนี้นะคะแต่ว่ามันก็เกิดความแปรปรวนสูงมากนะคะจะเป็น means of payment ได้ไหมจริงๆในอนาคตคือถ้าจะเป็นสกุลเงินแล้วมันมีความผันผวนขนาดนี้ค่ะอาจารย์
อย่างที่ผมบอกคือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Bitcoin เท่าไหร่นะคือ Bitcoin มันอยู่ของมันอย่างเงี้ยแหละผมว่ามันแข่งกับการที่สกุลเงิน Fiat มันค่อยๆเสื่อมลงมากกว่า อย่างวันก่อนผม คุยกับเพื่อนที่ไนจีเรีย ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนในสกุลไนรามันเปลี่ยนเร็วจนเขาไม่ใช้นะฮะแล้วก็เขาก็ใช้หน่วยดอลลาร์หรือหน่วยซาโตชิกันแทนเลยดื้อๆแล้วก็มานั่งดูกันว่าแบบเนี่ยจ่ายซาโตชิตอนนี้กับจ่ายซาโตชิวันนั้นคือแบบได้เงินต่างกันเยอะพอสมควรเพราะว่า คือสกุลเงินไหนพูดง่ายๆคือผันผวนเร็วกว่า Bitcoin เมื่อไหร่เนี่ย Bitcoin มันก็จะดูเป็น option ที่นิ่งกว่าทันที แต่โอเคแหละหลายคนก็จะเห็นว่าดอลลาร์นิ่งกว่าก่อนแต่ว่าเมื่อดอลลาร์ถึงจุดนั้นเช่นกันเมื่อดอลลาร์ก็ไปถึงจุดที่ทำให้คนจำเป็นต้องปรับราคาสินค้าบริการต่างๆรวดเร็วเท่ากันเนี่ย นะฮะ Bitcoin มันก็จะดูนิ่งขึ้นมานะ <laughs> แล้วจริงๆ Bitcoin มันมีแนวโน้มที่จะนิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำจริงมันมีแนวคิดอยู่อันหนึ่งว่า Bitcoin เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยราคาในเชิงดอลลาร์ของมันจะนิ่ง ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าเรากำลังวัดราคา Bitcoin ในหน่วยของดอลลาร์ซึ่งถ้าหน่วยดอลลาร์มันอ่อนแอลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีตัวดอลลาร์เองจะผันผวนมากขึ้น Bitcoin ตอนเกิดมามันก็ผันผวนมากเพราะมันใหม่แล้วมัน มีส่วนของเขาเรียกว่า price discovery เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะพุ่งแรงลดแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อ Bitcoin นิ่งขึ้นน่ะดอลลาร์มันจะผันผวนมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราวัดราคาในหน่วยดอลลาร์ผม expect ว่าเราจะเห็นความผันผวนรุนแรงแบบนี้ ไปเรื่อยๆแต่ในที่สุดอ่ะมันจะอยู่ที่ว่าแล้วผู้ค้านะคนผลิตสินค้าเนี่ยเขาจะเก็บ wealth ของเขาเป็นอะไร คือมันจะมีกฎที่เขาเรียกว่า Gresham's Law คือคนเราเนี่ยจะเลือกใช้เงินที่เสื่อมค่าเร็วกว่าก่อนเสมอ เพราะว่าเขาไม่อยากจะเก็บ ถ้าผมมีเงิน fiat อยู่ในกระเป๋ากับมี Bitcoin ในกระเป๋าแน่นอนจะเลือกจ่ายผมไปเดินที่ร้านกาแฟร้านกาแฟบอก Lightning accepted ผมอาจจะจ่าย Lightning แก้วแรกเพื่อให้เป็นกำลังใจกับร้านแต่แก้วที่2ผมจ่ายเงินบาทแล้วนะเพราะว่าผมหวง Bitcoin ของผมถูกไหม
อืม
นะฮะแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่ร้านค้าบอกว่าเฮ้ย อยากได้ Bitcoin มากกว่า จุดนี้แหละจะเป็นจุดพลิก นะฮะเพราะฉะนั้นกว่าจุดนี้จะมาถึงเนี่ยมันอยู่ที่เงิน fiat มากกว่าว่าจะเสื่อมเสียความสามารถในการ รักษามูลค่าข้ามผ่านกาลเวลาของมันได้เร็วขนาดไหน นะครับซึ่งประวัติศาสตร์เท่าที่เราเห็นมาเนี่ยแม้กระทั่งแค่ภายใน15ปีของ Bitcoin หรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันค่อยๆเร่งอัตราการเสื่อมค่าตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้ราคาระหว่าง Bitcoin กับอย่างน้อย Bitcoin กับดอลลาร์ มันนิ่งขึ้นและมีช่วงแกว่งที่แคบลงกว่าเดิมก็เป็นไปได้ก็คือเรื่องของการเข้ามาของกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยแหละ นะฮะเพราะว่าถ้าเรามองถึงกลุ่มตรงนี้เนี่ยเรามองง่ายๆก็ได้ retail investor ซื้อ Bitcoin จน Bitcoin มีมูลค่าประมาณ1 trillion US dollar 1ล้านล้าน US dollar นะฮะนี่คือหืดขึ้นคอแล้วก็หมายถึงว่าเงินของ retail investor อัดเข้าไป market cap ขึ้นมาได้1 trillion US dollar เนี่ยมันมีแค่ประมาณนี้แหละ นะฮะแต่ว่า asset under management value ของเงินที่อยู่ภายใต้มือของสถาบันทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยอยู่ในหลัก100 trillion US dollar 200 300 เพราะนั้นเขาแบ่งมาแค่ 1% หรือ 5% เนี่ยมันใหญ่กว่า market cap ของ Bitcoin ทั้งอัน แปลว่าอะไรแปลว่าการตัดสินใจซื้อหรือขายของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างมีผลพอสมควรต่อราคาและการสวิงของราคาแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือสถาบันเหล่านี้เนี่ย เขาไม่ได้ซื้อ Bitcoin แบบ retail เขาไม่ได้รอว่าแบบ MVRVC score ลงนะฮะแล้วเดี๋ยวซื้อแล้วเดี๋ยวขึ้นแล้วขายทำกำไรเล่นรอบอะไรต่ออะไรไม่มี วิธีการซื้อของสถาบันเหล่านี้เนี่ยมันจะมาจากการ กำหนดนโยบายจากการประชุมใช่ไหมฮะว่า ต่อไปนี้นะฮะกองทุนของเราอาจจะเป็นกองทุนเกษียณอายุกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรก็ตามเนี่ยจะเริ่มมีการ allocate wealth ของลูกค้า 1% ไปไว้ใน Bitcoin หรือ 2% ไปไว้ใน Bitcoin สิ่งที่เกิดขึ้นพอเขาทำแบบนี้ถ้า Bitcoin มีราคาสูงขึ้น นะฮะเขาก็ต้องขาย Bitcoin เพื่อรักษา rebalance ให้มาเป็น 1% ของ portfolio ไปตลอด ถ้า Bitcoin ราคาร่วงลงเขาก็ต้องซื้อเพราะฉะนั้นเราจะเจอ force ว่ามันจะมีเงิน force ของเงินก้อนใหญ่เนี่ย ที่ซื้อเวลามันลง และขายเวลามันขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลให้ทั้งการเหวี่ยงขึ้นและเหวี่ยงลงของ Bitcoin เนี่ยถูก dampen ลงได้อย่างน้อยก็ในระยะกลาง นะครับและตัวนี้ประกอบกับการที่เงิน fiat ของหลายๆประเทศเองมันกำลังค่อยๆเสื่อมค่าเร็วขึ้นนะฮะเราอาจจะได้เริ่มเห็นกฎที่เรียกว่า Thiel's Law ข้อที่2ตัวนี้ว่าเมื่อผู้ค้ารู้สึก มันง่ายกว่าสบายกว่าที่จะรับ Bitcoin หรือแม้กระทั่งรับ Stable Coin เนี่ยนะฮะณวันนั้นแหละที่เราจะเริ่มเห็นการใช้งานแบบการใช้จ่าย
ระยะเวลานั้นที่น่าจะมาถึงอาจารย์มองว่ามันเป็นระยะ 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า หรือว่าคือ timing นี่มีเจตนาการไว้ไหมคะว่ามันจะเป็นช่วงไหน
ผมว่าเราค่อยๆเริ่มเห็นไปทีเรื่อยๆทีละพื้นที่ฮะนะครับ ถ้าถามผมผมมองว่าประมาณ15ปีแต่ว่า Bitcoin มีประวัติในการ ทำอะไรเร็วกว่าที่ผมคิดเยอะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะฮะ